ตอนที่ 2 ที่นี่คือคุกครับ มีคนขังอยู่ที่นี่กี่คน ตอนนี้มีแค่คนเดียวครับ เยี่ยม เครดิตผู้แพ้นะ อนิเมะโปรเวอร์ชันอนิเมะอะไรสักอย่างนี่แหละ ไปติดตามด้วยนะ กดไลค์ด้วย รออยู่ตรงนี้ก่อน อย่า ให้ใครเข้ามา เข้าใจแล้วครับ ฮะ ท่านโลอาฉันจะไปหาคนในคุกสักหน่อย นายอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องตามมาครับ เธอคือคาร่า อีเมเลนสินะ ท่านโนอาคงถึงเวลาแล้ว ถึงเวลา ถ้าเธออยากตายเดี๋ยว ฉันจะสนองให้ ช่วยตอบคำถามแต่ว่า วันนี้ฉันมาเพราะเรื่องอื่น ช่วยตอบคำถามฉันด้วย ตอบตามความจริงนะ เธอน่ะมีครอบครัวไหม ดิฉันมีลูกสาวคนหนึ่งค่ะ เธอชื่ออะไร เธอชื่อคอเรนค่ะ แล้วญาติที่เหลือล่ะ ดิฉันหนีตามกับสามีค่ะ ทำให้ถูกตระกูล ตัดขาดออกจากตระกูล แต่ทว่าเมื่อ3 ปี ก่อนนะสามีของฉัน จากไปเพราะอาการป่วยหนัก เข้าใจแล้วละ เหตุผลที่คอเรนถึงไม่มีญาติคนอื่น เนื่องจากพ่อแม่ของเธอ ลูกสาวของเธอมีอายุเท่าไหร่ ปีนี้6 ขวบแล้วค่ะ เคยใช้พวกเวทมนต์หรือศิลปะการต่อสู้บ้างไหม ไม่มีเลยค่ะ เราได้คำตอบมาค่อนข้างดีเลย ดูเหมือนว่า ข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้ และ ทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ ที่ยังไม่รู้ ในฉากนี้ เหมือนกัน ณ จุดๆนี้เราได้รับข้อมูลทั้งหมดที่เราต้องการแล้ว แผนการของฉันสมบูรณ์แบบแล้ว ด้วย ไม่มีอะไรเลยล่ะ ฉันขอตัวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ถ้าดิฉัน ตายลูกสาวของดิฉัน คอเรนจะไม่มีใครดูแลต่อ ไม่มีใครดูแลเธอต่อ ดิฉันไม่สามารถปล่อยให้เธออยู่คนเดียวได้หรอก ด้วยอายุเท่านี้ เพราะแบบนี้ จากที่ดิฉันตายได้โปรดช่วยดูแลเธอต่อด้วยนะคะ เด็กคนนั้นเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยค่ะ ได้โปรดขอร้องด้วยเถอะ น่าสมเพชจริงๆว่ะ ทั้งรูปร่างหน้าตาและความโง่ที่กำลังวินวอลอย่างไร้ค่า ท่านหมายความว่าอะไร นี่เราจะร้องไห้เพราะสงสารงั้นเหรอ นี่เราพยายามปลอบเธอก็เถอะ แต่ไอ้วิธีการพูดแบบนั้น ก็ทำได้แค่นี้แหละ ท่านโนอาครับ นอร์แมน นั่นมันอะไรนะ นี่คือแผนที่ของตระกูลแผนที่อาณาเขตของตระกูลสโตครับ และนี่คือข้อมูลต่างๆที่อยู่ในหมู่บ้านรอบๆอาณาเขตครับ ดูเหมือนว่าแผนการที่ใหญ่พอควรเลยเนี่ย แล้วนายวางแผนจะช่วยเธอได้ยังไงล่ะ นี่มันก็เรื่องยากนะครับ ผมคิดว่าจะให้เธอย้ายออกไปจากอาณาเขตของสโต คงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด อยากจะพูดงั้นเหรอ โดยปกติเราต้องมีส่วนที่ต้องส่งรายงานไปกับให้ขุนนางอื่นๆอยู่แล้ว แต่นั่นมันไม่สำคัญกับฉัน จริงอยู่ว่าการหลบหนีอิทธิพลไปยังที่ที่มีอิทธิพลของตระกูลสโตไปไม่ถึงเป็นเรื่องที่ปลอดภัยที่สุด แล้วจะย้ายเธอไปอยู่เมืองไหนล่ะ ที่นี่ครับ หมู่บ้านโคชี ที่นี่มีครอบครัวของไลนอร์อาศัยอยู่ โอกาสที่สองคนนี้จะมาพบกันน่าจะเป็นไปได้ที่สุดแล้ว เหลือแต่ก็ทั้งสองคนสนิทสนมกันเหมือนเนื้อเรื่องในเดิมเกมหรือเปล่า เราสามารถเดินทางได้อย่างอิสระภายในดินแดนของขุนนางอื่นหรือเปล่า ถ้าพ่อนะค้าหรือขุนนางก็ไม่มีปัญหาครับ จะอย่างนั้นสำหรับเธอที่ใช้ชีวิตในดินแดนอื่นที่ไม่รู้จัก มันเป็นเรื่องยาก โดยไม่มีอะไรติดตัวเลย อย่างน้อยเตรียมสั่งของใช้จำเป็นให้เธอด้วย มีส่วนค่าใช้จ่ายจำเป็นด้วยสินะ แล้วก็มีลูกสาวด้วย ต้องเตรียมเกวียนให้เหมือนเธอเหมือนกัน และก็จะไม่ให้ขาดใบอนุญาตการเดินทาง ซึ่งเป็นอุปสรรคใหญ่ของแผนการนี้เลย
เขารู้เรื่องลูกสาวด้วยงั้นเหรอ นี่เราคิดมาตลอดว่าเขาไม่เคยสนใจใครนอกจากคนในครอบครัวเลย บางที ไม่สิ คนคนนี้ ท่านโนอาในตอนนี้ เขาเป็นห่วงเธอจากใจจริง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงพูดกับเราแบบนั้น เขาที่การที่เขาพูด ว่าจะใช้เธอเป็นหนูทดลองเวทมนต์ของเขา เขาตั้งใจที่จะแยกเธอออกจากตรงนั้นสินะ และการที่แกล้งทำสีหน้าไม่พอใจ เธอนั่นไม่ใช่เพราะเขาต้องการช่วยเหลือเหรอ ใช่แล้วละท่านโนอานะ เขาตั้งใจจะช่วยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถ้าอย่างนี้เราเองก็ ต้องทุ่มสุดตัวเหมือนกัน ท่านเฮริดและภรรยาต่างเป็นชนชั้นสูง พวกเขาจะดูถูกคนที่ ไม่ใช่ขุนนาง และจะไม่ถือว่าคนพวกนั้นเป็นมนุษย์ แล้วท่านคิดว่าที่นี่มันเป็นยังไงนะ ครับ พวกเราต้องการแรงงานในเทศกาลการเก็บเกี่ยวที่จะมาถึงนี้ ไม่ ค่าครองชีพเมื่อเทียบกับอาณาเขตของสโตแล้วมันสูงมากกว่า ถ้าไม่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการหารายได้ที่มั่นคง
ถ้าเป็นท่านสโตในตอนนี้ล่ะก็ ถ้าเด็กคนนี้เขาเป็นคนเปลี่ยนแปลงตระกูลสโตได้ แสงแห่งความหวังของพวกเรา
วันต่อมา เปลวไฟที่โหมกระหน่ำ และจงเปลี่ยนแปลงเป็นลำแท่งแห่งเพลิง และช่วยเปลี่ยนความชั่วร้ายให้เป็นเถ้าถ่าน โอ้ เวทไฟทอร์นาโดที่อะไรสักอย่าง ฮะ เราใช้ได้ด้วยแฮะ เดี๋ยวสิ ทำไมมันมีแค่นี้ล่ะ ปกติในเกมมันต้องเป็นอย่างนี้ สิ่งที่คิดในหัว นะถ้าอย่างนี้ ถ้าเรามีความสามารถใช้เวทมนต์จริงๆล่ะ สินะ แถมคำไล่ยังก็น่าอายสุดๆ ตื่นเต้นสุดๆจังเลย นี่ไม่ใช่เวลามาตื่นเต้นซะหน่อย อีกทีไม่เพียงแค่ปล่อยเธอไปเท่านั้น ฉันต้องเห็นถึงความจริงที่ฉันสามารถใช้ พลังเวทอันทรงพลัง ให้เป็นเถ้าถ่านได้ด้วย ถ้าไม่ทำให้ เหมือนกับว่ามันถูกเผาจริงๆ เราอาจได้ถูกสงสัย ฟูเท่านี้ กำลังดีแฮะ ถ้างานจริงเราสามารถใช้ได้ถึงขนาดนี้ นั่นว่าต้องรอยซากศพที่ถูกเผาจนหายไปเลยแฮะ นี่ไม่ใช่ภาพละคร บนจอทีวีอีกต่อไปแล้ว ฉันต้องเริ่มวางแผนในคืนนี้ จะไม่ให้มันล้มเหลวเด็ดขาด แล้วชมจบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดสลิงด้วยนะครับ มาถ่ายคลิปต่อไป วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน See you again ในถามว่า follow.